ก็บอกมันอยู่ก่อนก็ได้ตัว แม่นมันฟ้าว
โคตรไปที่
ข้อยก็นึกว่ามันลูกตกเฮือนห้องเสียงโบกเวกโวยวาย
ของแน่นอนบ้านเลขที่ป้าสวนผัก
อย่าว่าเถาะ
โอ้โหงูอย่างนี้นะ งูเหรอ
อย่าไปใกล้นะงูมันเป็นงูเขียวได้
งูกินปลาบันนี้นะ
แม่น บ้านข่อยเอิ้นงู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 ตายแห
โชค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 
โศกจั่งใดงูแท้ๆ
โชค
มันชื่อโศกวะ
โชคโชคโชคลาภโชคลาภเข้าบ้านป้าเด้อโชคลาภบ้านลุงป้า
บอกแน่ว่าเป็นโชคหยังโชคดีหรือโชคหยังบอกเขา
โชคดีโชคได้เงินได้คำโชคถูกถูกลอตเตอรี่
ว่าแต่โชคก็แต่โชคเจ้าโชค
โชคดีโชคดีโชคดีทุกอย่างทุกอย่าง
สิมันก็บ่โชคดีแล้วบ่ค่อยได้ซื้อเนาะ
ก่อน ถึงปีใหม่ก่อนงานฉลององค์ปู่นะคะ
บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่จักเทื่อบ่ถือหมดแล้วซั่น
<laughs> ป้าแตนแล้วแล้วโชคเนาะ
คือเป็นเหลี่ยมงูมันผิดใช่ไหม
ป้างอเข้ามา
งูมียาน
งูตาย
หัน
คนแล้ว
แหห่วย
หันหน้าหันหน้าเข้าบ้านลุงป้าเลยเด้อนี่ หันหน้าเข้าบ้านลุงป้าเด้อเด้อพ่นเด้อแปดนาทีค่อยกินข้าวเด้อ
หนึ่งหยังก็บ่ได้เอ้ยสองสองหกเจ็ดบ่
สองหกเจ็ด
ข้อยซื้อหกห้า
บ่สองหกเจ็ด
เมื่อเช้าเนี่ยเพิ่นบอกว่าหยังคนที่มากับเชฟวัน
อันนี้อันนี้เป็นเลขบนนะคะ เพราะว่าเพิ่นง้อหัวเพิ่นขึ้น
มันบ่ออกหกลกมันต้องลดลง
ลดลงบ่
แม่นข้อยเบิ่งของข้อยก่อนข้อยซื้อหยังวะมื้อน่ะ
มามามาเพื่อนเพื่อนเร็ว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 มาให้โชคอีกแล้ว
โอ้ย ข้อยซื้อสาม
มาให้โชคอีกแล้วเร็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 ว
ข้อยซื้อสามห้าหก
มาให้โชคอีกแล้ว
สามห้าหก
ดูสินี่หันหันหน้าเข้าบ้านลุงป้าเลยนี่ หันหันหันเข้าบ้านลุงป้าเลยนี่
โอ้ยเพิ่นมันพากันนะ
หันหัน
อื้อคักหลาย เพิ่นเห็น เพิ่นเห็นงูเข้าปานมันบ่ปานลูกตกเรือนมั้งเนี่ยโอ้ย ข้อยนึกว่ามันอิหยังตกใจเบิด
กันเร็วเร็วเร็วสู มาแล้วอีกแปดนาทีเร็ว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 
ฮ้องโหวกเหวกโวยวายเอาโทรศัพท์มาให้ข้อยละงึดหลาย
มาเร็วเร็ว ขันหน้าขันหน้าเข้าบ้านลุงป้าเลยนี่
อืม ว่า
โชคมาแล้วโอ้ยโรลีเร็บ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 ให้
อืม
โรลีออกมาเร็บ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 ให้ เหมือนจะบอกว่าโอ้ยลูกหลานเอ้ยมาให้โชคแล้ว
เอ้ยเพิ่นเบิ่งมันพากพุ่นน่ะ
แมน
คักหลายบัดนี้มันสิตีเป็นเลขได้บัดนี้
เร็ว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  จ้าเห็นแล้วบ่
แล้วครับเห็นแล้ว โอ้ลุงพันธุ์วิ่งมาเลยนึกว่ามาทำอะไร
ดู อันเหมือนเหมือนเมื่อ เหมือนเหมือนเมื่อนั่นล่ะเมื่อนั่นน่ะขึ้นขึ้นขึ้นเก้าอี้แล้วก็นอนให้เบิง
ตอนนี้ผ่านไปแล้วสามนาทียังอยู่ที่เดิมตัวจริงหรือตัวปลอม
อันนี้ก็
อืม
อันนี้ก็ปรากฏให้แล้วก็มันไปไหนไปไหนเลยนี่
กินอยู่เมื่อกี้เนี่ยปรากฏนะ
เออโกรธ ฮะ
เมื่อกี้กินอยู่ปรากฏนะหน่อยนึง
ได้ธนูเหรอจิโก
ปรากฏ
เอ้าเจอขโมยแล้วครับลุงพี่กูรักอ้อยเด้อ เนี่ย
ตัดของเขาตัดของเขาหัก
เราต้องเขา
นั่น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 หลักฐานนั่นหลักฐานน่ะ
กินโลด ย่าก็จะไปเอามากินเหมือน
ว้านิ่งมาก
มันแหนมือมือ
ฮะ
กระโตมือเป็นลายๆอย่างนี้
ของปลอมของปลอม
เอา งูตาแหมเป็นตัวแต่
ผู้ผู้เลพวกนี้โทรยันหมามาละ
มาจับคือแล้ว
งูกินป่าถ้าคนกรุงเทพเอิ้นงูกินป่านี่ บ้านเราเอิ้นงูตาแหนี่
มูแต่แห่บ่แม่นอยู่บ่เพื่อนพัน
พื้นหลัง
เขาพากันเห็นงูแล่นหนี
ครับแม่น
ยูทูบเบอร์อยู่นี่แล่นใส่
วาย
แลนไซ
<coughs> นี่นี่สองคนแห้งคักนี่
ย่าชิเป็นหมอเนี่ย
จังไรมันก็จะไปซุมหัวได้บ้านี่
เปรี้ยวน่าจะชินแล้วเข้าห้องบ่อย
แม่นบ่เปรี้ยวสิ้นแล้วบ่
เดี๋ยวเพิ่นก็เดี๋ยวเพิ่นก็ไปซุมหัวกันแล้วมันก็จะไปตีเป็นเลขได้บัดนี้
สิ้นกับงูนี่แล้วใช่ไหม
เห็นย่าชิแววออกหลายรอบแล้ว
มึงแหน่งอโหงอโหมึงนะ
อืมเขาปวดข้อบอกว่าตั้งคือเลย
แม่น
งูพร้อมเพิงพร้อมยาชีแล้วเก่ง
นิ่งมากนิ่งมาก
นั่งพับเพียบเอาเลยดิโซ่เลยขึ้นการแสดงโชว์
เอามาใครจะหมดเอ้ามาแล้ว
เอาไหมลูก
หันมา
นี่บ่
เอาไหม
ทางมืด
หนาท่วงเลยวะ
เอาไหมเอาไหม
หันมาทางมืด
เอาไหมเอาไหม
อืม
เขาให้ทำการแสดงแล้วลุงพันธุ์หันไป
มันนางเมืองคักแท้
ว่า
ทางเจ้าแล้วนะ
เฮ้ยมันหันไปแล้ว
บอ อัน
ห้ามขยับนะครับห้ามขยับนะ
มีพิษไหมย่าเนี่ย
งูงูแต่งูแต่ละตัวน่ะคือมันเป็นเพื่อนกับไอ้มืดไหน
เออ
เสื้อส้มสิเลือกเสื้อใดสิเลือกอะไร
เลือกเสื้อส้ม
เอาเลยกระโดด
เอ้า
อ๋อสองสมตัวนี้
จำได้ไหมวันนั้นที่ย่าถ่ายเขาก็ขึ้นเก้าอี้มาแล้วมองหน้ามืดด้วยเหรอ
สองเสื้อ อ่าใช่นี่ก็มองหน้ามืดอีกนี่
แม่น
โอ
มืด
้มืดมืดเป็นทายาทด้วยเนี่ย
เจ้าลองเหตุการณ์แสดงด้วยไอ้มืด
รู้ไหมเขาเขาจะพูดว่าอะไรย่ะ
ทายาทเดี๋ยวนี้มืด ฮะ
ลืมหัว
งูข่อยก็มีแต่อสรพิษแต่ว่า
<laughs> หมูมันมือนั่นก็
สองหมื่นยาชีสองหมื่น
นอนเบิ่งมืด
นี่ฮะ
เลยวันนั้น
ตอนนี้
คนเคืองเด้อ
แม่
<laughs>
ฮะ
คนเคืองเด้อ
ปวดขา
คนละเครื่องบอก
เออ
มือ
หายมึง
แรงเกิน
นี้เขานั่งว่าเพียบจะไหนเลยสิ
ปวดขา
ผู้ใดเพิ่นยังบ่มักบ่บ่คักอยู่ได้บัดนี้ย้ายมาฟังพี่ได้บัดนี้
หัน หันหันหันไปหามืดอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเป็นเพื่อนกับมืด
โอ้ย
นี่
อ่านเห็นบ่มืดมาหันไปหาไผ
อ๋ออันนั้นอีอยู่ข้างบ้านนี่ยังสนะ
อันนั้นอันนั้นงูเห่างูเห่างูเห่า
โอ้ยอ้อยครับ อ้อยอ้อยนะอ้อยอ้อยอ้อยเพิ่นรักตัวนั้นน่ะ
โอ้โอ้อ้อยพี่น้องโอ้ย
เฮ้ย
หวานอ่ะนะของหวานอ่ะนะ
ของหวาน
ว้าดูดิ
ไม่ได้รักถ้ารักไม่ให้ใครเห็นหรอก
โอ้ยจะเอามาแกล้งนั่นแหละงู
หึ
งูใหญ่
จะทำ
เอามาแกล้งงูใหญ่
จะทำโอ้จับออกมา
ป้ามันหล่อลิ้นแลบๆใจมืด
เว้ย
มันหล่อลิ้นใจแลบๆๆๆเลย
ว่าไปว่ามาอะไรเลยอ่ะ
นิ่งๆไม่
ถ้ามันไห้มันน่ะมันยิ่งแปลก
นิ่งมากเลย
งูมันต้องแลบลิ้นธรรมดาล่ะ
ช่างผสมพัก
อันนี้นิ่งนิ่งเลยเพื่อนไอ้มืดเดี๋ยวนี้พี่
บ้านเลขที่เพิ่นเท่าไหร่ก็
สองหกเจ็ด
น้องเอ้ย
สองหกเจ็ด
โอ้สองหกเจ็ดไอ้น้องบ้านเลขที่เพิ่นเนาะ
สองหกเจ็ดเข้าบ้านเลย
บ้านนี้ต้นเนี่ย
ครับผม
บ้านเลขที่ใช่ไหม
บ้านเลขที่
มื้ออื่นนี่วันที่หนึ่งได้นี่เนาะ
ไว้
พรุ่งนี้ได้โชค
โอ้เห็นไหมพี่ลืมพี่บอกให้ส่งเข้าไลน์พี่
มาก่อน
สามห้าหกค่อยซื้อก็ได้
พรุ่งนี้สอง
สามหาหก
อืม
เพื่อนจำได้ไหมสามแปดเธอ
แปดห้าสองห้าแปด
ครับ
อันนี้ก็มาอีกแล้วนี่
ส่งเข้าไปจำไม่ได้
เก้า
อ่า
เนาะ
เฮ้ย
อาชีเว้า
เออ
แม่น
ดูเว้าดูเว้าดู
แม่นแม่นแม่นนะ
นะ
เออนั่นเราเว้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วเก้าเนี่ย
ปู เก้าว่ะ
เลขออกยังเว้ย
เก้า
อืมอ่ะ
เก้ามาแล้ว
โคตรโคตรโคตรโตให้
ให้เพื่อนคุยกันมึงดู
ต้องบอกว่าถ้าก้าวก็แสดงว่าต้องเลื้อยไปเลย
นี่
เก้า
เออถ้าถ้าเก้ากันเรื่อยไปเอาเก้า
หันหน้าไปหาไอ้มืดไอ้มืดอายุกี่ปี
ก้าวไม่ได้ไม่มีขาเดิน
ไอ้มืดอายุเท่าไหร่ จำจำ
บ่บวก
คิวดิ
จำจำมันอายุตัวเองบ่ได้บัดนี้
เพิ่นเว้าคิวเด้อเพิ่นเว้าคิวอยู่ดิ
บ่บวก บ่บวก
สามแปดได้งวดว่างั้นนี่
อ่าสามแปด
ตอนนี้จ้อง
บัดนี้มันสิออกอายุไอ้มืดเพราะมันหันหาไอ้มืด
ตอนนี้จ้องใครอยู่ จ้องพี่เอ็มหรือเรา
อ่าสไลด์มือสไลด์
ครับ
ถ้าจ้องเราก็
สไลด์
เสลยแม่
สามสี่นะครับผม
สามเลยสามสอง
โอ้ยฉันยี่สิบกว่าอยู่ค่อยนั่นน่ะ
สามสอง
ไอแอนอายุเท่าไหร่เอา
สามสอง อันมันออกสามแปดวันนี้มันออกสามสองเด้อเพื่อนเด้อ
ครับผมครับผม
สามสองมาแล้วนะคะงวดนี้
สามสองนะสามสองนะ
ค่อยซื้อสามห้ายังวะ
สามหามันบอก
สามห้าหก
ลุงพันธุ์กำลังจะทำ
สามหาหก มันออกสามสอง
การแสดงนะฮะ
เอา
นั่นมันหันหน้าหาตัว
ถือซะเจ้าน่ะ
หันหน้าเขาไอ้มืด
ผิดแต่ข่อยผู้เดียวนี่แหละซื้ออะ
กันบ่ซื้อกันให้ตัวซื้อ
ให้เจ้า นั่นเจ้าบ่ไปบอกสามสองยังได้น่ะก็ต้องบอกข่อยตัว
เอากันหันหน้าไปหาตัวเนาะ
ก็นึกว่าจะทำการแสดงเอาเก้าอี้ออกไปนั่งเฉยอยู่
อืม
ว้าก็นึกว่าลุงพันธุ์จะทำอะไร
ขาปวดขา
ปวดขา
ปวดขา
มันมันบ่แม่นว่ามันอยู่ซื่อๆเด้อนี่ มันย้านมันจักสิไปทางใด
มันเห็นยัง
โอ้โห
มีแต่กล้อง
ข้าง ข้างหลังก็พี่ปุ๊
รอบด้านหนึ่งพู้นน่ะพู้นพู้น
เดี๋ยวแปดนาทีก็กระจะหนึ่งสอง
รอบด้านฟังพุ่นก็มีพุ่นฟังพุ่น
โดนล้อมไปหมดแล้ว
มืด
พู้น
มุมอ่ะ
มืด กันแปด
ยูทูบ ล้อมไม่หมดแล้ว ท่านจะไปไหน
แปด แปด
เจ้าหน้าที่ล้อมไปหมดแล้ว
อืม
แปดนาที
ฝากถึงลุงถึงป้านะ ถ้าวันนี้ไม่ได้ทำงานก็เพราะงูตัวนี้
มันไม่ไปไหนเลย
นั่งจ้อง นั่งจ้องจนกว่าจะไป
ตั้งแต่เช้ามานี่ยังไม่มีใครทำงานเลยไอ้เชื้อส้มนี่ยังปีกนี่กระสาวกินข้าวเช้า
เอาอย่าไปบอกให้ลุงพันธุ์อย่าไปบอกให้ลุงพันธุ์
กระสาวตื่นนอนนี่หมอนี่
เพื่อน
อย่าไปบอกให้ลุงพันธุ์
เพื่อน
ฮะ
ไม่จุกเจือได้เพื่อนในสีส้มคือกันได้นี่
อะไร
เสื้อส้มยังไม่ได้งานเลยนะ
นิ่งมาก
เออ
เสื้อส้มนี่ยังไม่ได้งานเลยนี่กินข้าวเช้า
อืม โอ้ก็สร้างว่าให้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่เช้าพุ่นอย่าไปหาบอกให้ลาว
เพื่อนครับเพื่อน
ลุงพันธุ์
พักแพ้วเขายังบ่หือ
มีอยู่ครับ
ยัง
มีอยู่
ลุง
หดน้ำเลยเด้อหดน้ำไว้
ผมหดไว้อยู่
เออเออ
สิไปซ่ายัง
ใส่ไก่
ลุงพันธุ์มือลูบดูลุงพันธุ์
ฮะ
เอามือลูบดู
จับคอแล้วจับคอแล้วก็เหวี่ยงเลย
ลุงพันธุ์นี่บ่เคยย่านงูเลย ลุงพันธุ์บ่เคยย่านงูเลยเรา
คือ
เราเป็นเพื่อนกับงูจ้ะนี่
คือกันคือกันกับยาชีนะเราก็บ่ย้านผึ้ง เราบ่ย้านผึ้งอะนะเราเซียนเอาผึ้งเนาะ
นิ่งมาก
มามิมมิมไม่ใช่เพิง
เจ้าจับมึงแม่คอยสีคอยก็จะลองจับดู
มิมกันลาบเลย
บงบงกระเล่นแห่งคักได้สินะอืมบงกระเล่นตัวบักใหญ่นะ
แมน โบกะเล่นตัวใหญ่ไม่กลัว
ข้าอยากจะบอกเจ้า
ไปใส่บ่ได้อีหลีอ่ะ
ว่าพวกเราล้อมไว้หมดแล้ว
งูนี่ก็ไม่เคยกลัวนะค่อยไม่เคยกลัวงู
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบ
อ่า
อ่ะประมาณนี้นะคะ
ไปไปเดี๋ยวจะพาไปเฮ้ยเฮ้ย